ตั้งหลังตั้งหลังไหมอ่า ไว้ก่อนนะเอา
เออเยี่ยมนั่นแหละ ขึ้นได้ดี
อ่า
ช้าช้า เยี่ยมอ่าเหมือนกัน นั่นแหละสวยปุ๊บไว้แล้วบอก เนี่ยเห็นไหมเราก็ขึ้นเหมือนเดิมขึ้นเหมือนเดิมขึ้นเหมือนเดิม อ่ะตั้งแต่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวยเยี่ยมสวย สวยเยี่ยม นี่กูจะบอกซ้ายขวานะ สองใช่เยี่ยม นี่กูจะยกเลย เยี่ยมสวย สวยเยี่ยมโอเคอาเธอร์หมัดขวานะทีนี้ข้างขวานะซ้ายไปก่อนเลยนะทีนี้ขวาอ่ะ เยี่ยม อ่า เยี่ยม อ่านั่นแหละสวย อ่าโอ โอเคไหม เยี่ยม อ่าเยี่ยม
อ่า ไอเทนมั่นใจเลยครับมั่นใจเลย
มาก อ่า
ดี
นั่นแหละสวยอ่าบาลานซ์ให้ได้อ่านั่นแหละเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งสวย
แรงๆแรงๆครับ
อ่ากูขออีกครั้งหนึ่ง
อาเธอร์
อ่านั่นแหละอย่างนี้สองเตะเยี่ยมนี่แหละ
ต้องแบบนี้ อู้
ขวาเยี่ยม เยี่ยม ซ้ายขวา เตะเยี่ยมทีนี้ขอแบบ
เยี่ยมมากโฟกัสโฟกัสโฟกัส
หมัดขวา เตะ
สวย
เข่า ต่อยขวา
ใช้เสียงด้วยใช้เสียงโชว์พลังหน่อยเร็วโชว์พลังโชว์
เตะ อ่า
power หน่อย ดึ๊บ
ฮึบ
ดี
ฮึบ
มั่นใจมั่นใจ
เข่าฮึบ ฮึบซ้าย ฮึบ ซ้ายขวา ฮึบฮึบเตะฮึบ ยืดขาด้วยยืดขาด้วยเวลาเตะยืดขามาฮึบนั่นแหละสวยเขา
ดี
เขา
ตรงตัว balance ดีๆ
หมัดขวา สวย
เตะ
เตะเขา
โชว์โชว์เตะยี่สิบทีครูดูหน่อยดิครูทน
เอา อ่ะ หนึ่งสวย
ระวังเท้านะเทน
สอง
ระวังเท้า
สาม
ระวังเท้า
สี่แรงแรง
สอง
ห้านั่นแหละ หกนั่นแหละ เจ็ดนั่นแหละแปดนั่นแหละเก้า สิบ
ดูเตอร์
เอ็ด
ดูเตอร์เตะนี่
สิบสอง
แข็งแรงมาก
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเร็วสิบเจ็ดนั่นแหละสวยสิบแปด
สองทีเด้อ
สิบเก้า
ครั้งเดียว
ยี่สิบเยี่ยมแบบนี้แหละของกูแบบนี้แรงๆ อ่าทีนี้คุยให้เตะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเยี่ยมสองขาขาจะยกขาจะยกขา ยืดขึ้นเยี่ยมเยี่ยมเกี่ยวกับหลังสามสวย อ้าวแบบนี้เราจะทำด้วยกันไงถ้าทำแบบนั้นเราทำคนเดียวไงเราทำด้วยกันไงอย่างเงี้ย ลงขึ้น สี่อ่านั่นแหละอ่าอย่างนั้นแหละใช่เวียงทีนี้เราเวียงกำลัง